เฮ้ย เดี๋ยว รอฉันด้วย
เนี่ย
เก่งจริงก็ยืนตัวเจ้าต่อสิวะ
ไอ้นี่เขาดีรู้วะ
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่เอานี่ไปกินซะ
นี่นะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้แม่เจ้าเลย
โอ้ย ลำแสงสี่เหลี่ยมโอ้โหแย่แล้วกู
อะไรอีกแล้วเนี่ยฮะ
ถึงตาฉันโชว์ของเล่นบ้างเด็กๆฝากจัดการด้วย
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยวะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโดนอย่างมันเลยพวก กูก็ทำอยู่เนี่ย
ลุยกันเลยมีหนึ่งจัดไปมีสองชัดยา
เฮ้ยอย่าหันมาใส่ศัตรูอย่างนี้สิวะโอ้แย่แล้วโอ้ยเอาละ เนี่ย พอเธอออกตันกูแตกหมดแล้ว เอาก็ดี
สุดยอดเลยบีหนึ่งไหนก็เหมือนกันบีสองโอ้ยอารมณ์ดีจริง
อ้าวหายจะ ได้นี่เป็นของฉันแล้ว
เอาล่ะเด็กๆกลับไปรวมตัวกันได้แล้ว
เนี่ย
ว่าแต่ผู้วิ่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็
ก็แบบว่า
วันนี้พวกแกจะ
กำลัง
ก็กำลังจะฆ่ามันอยู่เนี่ยโอ้ย
ปล่อยฉันได้ยังเนี่ยเฮ้ย เข้ามาสิเดี๋ยวฉันจะฉีกแกให้เป็นชิ้นๆเลย
โอ้ยกลัวจังเลยอะครับ
โอ้ย โอ้ รับชะตากรรมแป๊บกู โอ้โหแอบสงสารเหมือนกันนะเนี่ย
เงียบไปก่อนเดี๋ยวน้องเล็กมันก็รู้
โอ้โห
สุดยอดมากไอ้น้องเล็กไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้ครับผมก็เขินเป็นนะ
สุดยอดสุดยอด มายืนดูเขาอะไรตรงนี้วะ
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮ้ยพี่ใหญ่ช่วยเปิดประตูได้ไหมอ่ะเพื่อนฉันอยู่ในนั้นน่ะ
มันสายไปแล้วล่ะผมช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก
เอ้าเราจะทำยังไงอ่ะ
มองมาที่จอผม